จันจิปวดใจหลังลงคลิปใส่ชุดว่ายน้ำแต่เจอผู้หญิงดูถูกแค่อยากเป็นเรฟเฟอเรนซ์ให้สาวๆ เจอดราม่าไม่พักเลยนะครับสำหรับจันจิจันจิราครับแฟนสาวของมาริโอเมาเลอร์ครับไม่ว่าจะทำอะไรก็มักจะถูกจับตามองเกือบทุกครั้งโดยก่อนหน้านี้ครับจันจิได้โพสต์คลิปสั้นๆใส่ชุดว่ายน้ำครับขณะไปเที่ยวทะเลกับแก๊งเพื่อนๆแต่งานนี้ครับกลับโดนดราม่าวิจารณ์ฉ่ำมาก โดยบางคนมองว่าชุดที่เธอใส่นั้นดูโป๊ไปและยังเข้ามาคอมเมนต์อีกว่าเป็นแฟนมาริโอไม่ต้องโชว์เยอะแบบนี้ก็ได้ ซึ่งในประเด็นนี้ครับจันจิก็ได้เขียนตอบกลับไปว่า เรื่องของการแต่งตัวไม่ต้องไปอิงพี่เขาหรอกค่ะว่าเป็นแฟนเขาแล้วทำไมแต่งตัวแบบนี้ร่างกายจันจิจันจิโตจนจะแก่แล้วไม่ใส่ตอนนี้จะให้ใส่ตอนไหนจันจิใส่ชุดมาทะเลเขาใส่กันทั้งหาดไม่มีใครมามองจ้องกันเลยค่ะ สำหรับใครที่วิจารณ์เพื่อดูถูกดูแคลนกันจิขออนุญาตไว้สำหรับคนที่เข้าใจนะคะจากนั้นครับจันจิก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่า กลายเป็นว่าคลิปใส่ชุดว่ายน้ำที่ทะเลไม่กี่วิมีแต่คนคอมเมนต์ผู้หญิงด้วยกันไม่กี่คนดูถูกผู้หญิงกันเองไม่ดราม่าค่ะแค่ปวดใจแทนผู้หญิงด้วยกันและจันจิเชื่อต่อให้เราจะมีชีวิตมารูปแบบไหนเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเราหนักขนาดไหนเราเลือกที่จะไม่ทำร้ายใครเหมือนที่เราเคยโดนค่ะ และล่าสุดครับจันจิก็ได้โพสต์เพิ่มเติมถึงจุดประสงค์ที่ลงรูปการแต่งตัวของตัวเองบ่อยๆว่าจุดประสงค์ของรูปที่ลงหวังว่าจะมีความสุขสนุกเป็น เรฟเฟอเรนซ์ ของสาวเป็นแรงบันดาลใจให้รักตัวเองทั้งจิเองและทุกๆคนชีวิตมันสั้นนะคะอย่าให้ชีวิตนี้ของเรามีแต่คำด่าตินินทาว่าร้ายมันก็จะวนอยู่แบบนั้นเพราะจิถึงจะโดนแต่ไม่เคยกลายเป็นแบบนั้นเพราะเข้าใจดีว่าคนโดนกระทำเจ็บปวดขนาดไหนยิ่งเข้าใจก็ไม่คิดที่จะทำร้ายใคร การโลกสวยเพราะความเข้าใจโลกมันเริ่มได้เสมอไม่ต้องอายที่เปลี่ยนแปลงค่ะเชื่อเถอะใจของคุณจะมีความสุขมากๆแค่เปลี่ยนมุมมองหลายคนที่ติดตามนะครับได้เข้ามาส่งกำลังใจให้กับจันจิเป็นจำนวนมากและยังบอกอีกว่าขนาดเป็นผู้หญิงด้วยกันยังหลงในหุ่นและความน่ารักของจันจิอยากให้มองข้ามเรื่องดราม่าและ toxic ดีกว่าใช้ชีวิตให้มีความสุข